อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนการปั๊มวิวนะครับ หรือว่าปั๊มคนดูนะครับของคลิปวิดีโอนะครับที่เราอ่าได้ลงไปตัวนี้นะครับ อยู่ที่ศูนย์นะเดี๋ยวผมจะทำให้มันขึ้นมานะครับทำยังไงก็มาดูกันเลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google อ่าแล้วพิมพ์ไปเลยนะครับว่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเธอไปได้เลยนะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนั่นเองนะครับอ่าก็ให้ทุกคนนะครับกดเข้ามานะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างตัวนี้เนาะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ทำการลงชื่อก็ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครมี ไอ ดี อ่าแต่ถ้าใครไม่มีนะครับ เมาส์ดูตรงเมาส์ผมนะครับ สมัครใช้งานอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวก็จะเล็กหน่อยนะอ่าชื่อใช้งานนะครับ รหัสผ่านนะครับ อีเมลนะครับเดี๋ยวแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนะครับ ให้ทุกคนทำการอ่ากรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ อีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเรานะครับ ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยอ่าแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับอ่าแล้วผมจะมาลงชื่อก็ใช้กันให้ดูนะครับ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ หมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ก็จะมี สาม บริการแพลตฟอร์มหลักๆเลยนะ เป็น ไอ จี นะครับ เป็น TikTok แล้วก็เป็น Facebook นั่นเองนะครับอ่าในแต่ละบริการแพลตฟอร์มนะครับก็จะมีให้ต่างๆเลย เพิ่มยอดไลค์โพสต์นะครับ เพิ่มคนดู เพิ่ม follow นะครับ เพิ่มถูกใจนะอ่าแล้วก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เป็นแชร์โพสต์อะไรแบบนี้นะครับ มีหมดเลยนะ ถ้าทุกคนต้องการแบบไหนก็จัดกันไปเลยนะครับอ่าส่วนผมนะครับจะมาในหัวข้อ TikTok นะครับ แล้วก็หาคำว่าเพิ่มยอดวิวตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการ บริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ เขาจะมีราคาต่างๆให้เลือกนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอ่าผมก็จะเลือกหัวข้อนี้นะครับอ่าแล้วเจอคำอธิบายกับคำว่าโน้ตตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนทำการอ่านกันก่อนนะครับ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะอ่าจะเป็นลิงก์อ่าคลิปวิดีโอนะครับ ที่เราต้องการจะเปิดการมองเห็นเนาะอ่าผมก็จะเอาอันนี้นะ อ่าผมจะเอาศูนย์นะครับวิดีโอแรกตัวนี้ทำการก๊อปแล้วก็กดวางได้เลย แล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดวิวนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะอ่าแล้วก็ถ้ายิ่งเพิ่มเยอะนะครับ ยิ่งเปิดการมองเห็นเยอะนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปั๊มขั้นต่ำให้ทุกคนดูนะครับ ว่ายอดมันได้จริงนะอ่าแล้วเจอค่าใช้จ่ายนะครับ ขึ้นมาให้ทุกคนกดส่งไปเลย อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็ให้ทำการรอยอดวิวเฉยๆนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรกันต่อแล้วนะครับ แค่นี้เองก็ง่ายๆเลยนะครับ ระบบใช้งานง่ายนะครับ ปลอดภัยนะครับ บอกแล้วนะครับว่าไม่ใช้รหัสผ่านแน่นอนนะครับอ่าตัวนี้อ่าในวันที่ทำการรอขออนุญาตดูแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเราด้วยอ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถก๊อปป้ายแล้วก็ส่งมาให้แอดมินดูได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นะครับสำหรับเลขออเดอร์ตัวนี้เนาะอ่าที่เราสั่งซื้อไปแล้วจะมีหัวข้อลิงก์นะครับ มีค่าใช้จ่ายมีบริการกับสถานะของระบบบอกด้วยนั่นเองนะครับอ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ สี่ ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
เอาละครับตอนนี้ยอดวิวของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น สามร้อยยี่สิบเก้า แบบนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วเนาะยอดวิวอ่าถ้าใครนะครับสนใจปั๊มวิวแบบปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านนะครับ หรือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอ่าก็มีให้เลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ TikTok นะ ก็มาเลือกดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้นะครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ